สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับเช้าวันพุธที่ 16 สิงหาคม 7:58 น.ครับเราดูภาพรวม XAU ภาคกลางวันนะครับเดี๋ยวเราดูปฏิทินนิดนึงนะครับเมื่อเช้าที่ผมส่งรูปนี้ให้พวกเราดูไปนะครับก็เป็นปฏิทินบน Forex Factory นะครับอันนี้สำคัญภาคเช้าก็จะมี 3 โมงเช้านะครับ 9 นาฬิกานะครับเป็น ของสกุลดอลลาร์นิวซีแลนด์นะ Impact ก็รุนแรงนะถ้าใครเทรดคู่ ดอลลาร์นิวซีแลนด์เทียบ USD นะครับก็ดูช่วงเวลานี้ไว้หน่อยนะครับเพราะว่าคาดว่ามันจะผันผวนได้สูง นะครับหลังจากนั้นก็ภาคบ่ายก็จะมีเงินปอนด์นะตัว CPI นะขาวแดงนะครับอันนี้น่าจะมีผล นะครับเข้าไปในคู่ของ GBP เทียบ USD นะครับ ทีนี้ การเคลื่อนที่ของ GBP นะครับเงินปอนด์ที่มีนัยสำคัญนะมันจะเอฟเฟกเข้าไปในดอลลาร์ด้วยนะครับ นะหลักๆถ้าเราเทรดตัว XAU เทียบกับ USD นะครับการเคลื่อนไหวของ GBP ที่มีนัยสำคัญมันจะกดดันตัว XAU นะครับในทางอ้อมๆนะพูดในทางอ้อมนะครับเพราะว่า ใน ถ้า GBP เคลื่อนไหวยังมีนัยสำคัญนะครับ มันจะมีผลให้ USD เนี่ยมีเคลื่อนไหวในทิศทาง นะครับตรงกันข้ามสำหรับตัว GBP ด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้ามันกดดันให้ USD มัน นะครับแข็งค่า นะครับ XAU อาจจะย่อลงมาต่อนะครับ หรือสลับกันก็คือมีผลให้ USD มันอ่อนค่า XAU อาจจะมีเด้งนะครับฉะนั้นวันนี้ กลางวันเราดู2ช่วงแรกก่อนนะครับ 9 นาฬิกาแล้วก็บ่ายโมงนะครับ หลังจากนั้นนะครับมี 4 โมงนะครับมีของยุโรปนะของสหภาพยุโรปก็หลายค่านิดหนึ่งนะครับ1 2 3 4นะครับก็เดี๋ยวถ้าค่าไหนมีนัยสำคัญผมอัปเดตอีกทีแล้วกันนะ ทุกช่วงเวลาก็จะมีผลกับกราฟไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ต้องตีความตอนที่ตัวเลขมันออกนะฮะแต่ถ้าดูให้ดู Impact นะครับ Impact ที่มันเป็นสีแดงๆเนี่ยนะครับ อันนี้แหละนะครับจะผันผวนได้สูง นะครับแล้วก็ภาคค่ำวันนี้เรามี ตัวเลข ที่มี USD โดยตรงนะครับ ก็ประมาณ 2 ช่วงเวลานะเป็นทุ่ม 30แล้วก็ 2 ทุ่ม 15นะครับสำหรับคนที่เทรดน้ำมันนะครับ US Oil ดูสต็อกน้ำมัน 3 ทุ่มครึ่งนิดนึงนะครับวันนี้ นะครับการประกาศของสต็อกน้ำมันเนี่ยก็จะมีผลกับราคาน้ำมันด้วย นะครับเดี๋ยวในข่าวภาคค่ำเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราอัปเดตคลิปภาคค่ำทีนะครับเพราะว่าระหว่างวันเราก็ดู ข่าวที่เขาจะสะท้อนในภาคกลางวันและภาคบ่ายไปก่อน นะครับเนื่องจากว่าพอตัวเลขมันมา2ช่วงเวลาแบบนี้นะครับราคามันผันผวนได้ นะครับถ้าอย่างเมื่อคืนนะครับถ้าใครฟังผมทันเมื่อตอนภาคค่ำนะผมจะบอกว่า ราคามันจะผันผวนเนี่ยเดี๋ยวเรา ลองย้อนกลับไปดูข่าวเมื่อคืนนี้ดีกว่า นะครับเมื่อคืนเนี่ย XAU มันผันผวนมากนะครับ ตัวเลขมันมี2ช่วงเวลานะมี มี3ทุ่มกับ ทุ่ม30นะฮะ มี2ทุ่มกับทุ่ม30เราดูตอนทุ่ม30ก่อนนะครับ ทุ่ม30ตัวเลข USD เป็นบวก3ค่าลบ1ค่า นะครับ XAU มีโอกาสลงต่อมาทาง1895 1890ก่อนเด้ง นะครับทีนี้ มามันปันผลยังไงดูตัวเลขกันนิดครับ ตัวเลขเนี่ย ถ้าเราดู ทุ่ม30ก่อนนะครับ เราดูเฉพาะโฟกัสเฉพาะ USD นะครับจริงๆมันมีดอลลาร์แคนาดาเข้ามาด้วย แต่ถ้าดูโดยรวมเลยนะครับ อันนี้ไม่ค่อยน่ามีผลเท่าไหร่นะครับถ้าเราดูเฉพาะ USD เนี่ยนะครับ ค่าที่1นะครับ Core Retail Sale รายเดือน ค่าที่2 Empire State Manufacturing Index นะครับค่าที่3 Retail Sale นะครับ ค่าที่4 Import Price นะครับรายเดือนแต่ถ้าดู Impact ทีละค่านะ3ค่าแรก Impact สูงนะครับทีนี้เราประเมินตัวเลขกันนะครับ ค่าแรกเนี่ยมันสูงกว่าคาดอันนี้เป็นสูงคาดมันเป็นบวก นะครับแล้วก็ค่าที่2อันนี้ลบต่ำกว่าคาด นะครับพอมันต่ำกว่าคาดเนี่ยนะ อันนี้แหละขัดแย้งกันแล้วนะครับค่าบนค่าล่างนะครับ ถัดมานะครับ Retail Sale สูงกว่าคาดสูงคาดนะครับคือถ้าเราประเมิน นะครับเนื่องจากว่ามันมาช่วงเวลาเดียวกันนะครับมันมีตัวเลขอยู่4ค่า ใช่ไหมสำหรับ USD นะ ปรากฏว่ามันเป็นบวก3ค่าเนาะ นะครับแล้วก็เป็นลบ1ค่า นะครับ ถ้าเราไปดูกราฟเนี่ยเราเห็นว่าเขาขายลงมาก่อนนะ แล้วเขาไล่กลับพอไล่กลับเสร็จเขาย่อกลับเนี่ยเราจะเจอภาวะที่ แบบนี้แหละ ในกรณีที่ตัวเลขมันขัดแย้งกัน นะครับซึ่งถ้าไปดูในกราฟราคาเนี่ยมันจะใช้เวลานานไหมไม่นาน นะครับมีทั้งลงแล้วมีลงมาก่อนนะ มีลงมาก่อนแล้วก็จะเด้ง ประมาณนั้นลงมีเด้งแล้วก็จะเด้งต่อแล้วก็ จะลงมาใหม่อะไรประมาณนี้ นะครับ สมาชิกติดราคาไหนพิมพ์ไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมอธิบายภาพให้ฟังนะครับ ทีนี้ภาพเมื่อเช้า นะครับไม่เรามีคู่น้ำมันนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้ภายหลังนะ เรา XAU เช้านี่นะ คือเราคาดว่ามัน นะฮะเมื่อคืนมันลงมาที่นี่ใช่ไหมนี่1895ใช่ไหมครับหลังจากนั้นมีข่าวตอน ถัดมาก็คือ3 ทุ่ม นะครับ3 ทุ่มเนี่ยมันก็เด้งมันได้อีกนิดนึงนะแล้วก็ซึมลงมาเนี่ย นะครับเช้านี้นะครับคือคาดหวังว่าถ้าเราเทรดสั้นจริงๆนะ buy แค่เล่นเด้ง นะครับเพราะว่าในภาพใหญ่จริงๆ ภาพใหญ่นะครับ มันยังเป็นทิศทางลงอยู่เลย นะฮะแต่ว่าในภาพรองมันเด้งให้เราปรับพอร์ตได้นะครับคาดหวังว่าอาจจะเป็นแค่เด้งนะ ฉะนั้นถ้าใคร buy เมื่อกี้นะครับใคร buy ไปใกล้ๆ 1,900 เนี่ย จะลองถือเล่นเด้งก่อนก็ได้หรือว่าถ้าเด้งถึงทุนปรับพอร์ตก่อน นะอันนี้คือภาพเมื่อเช้านะครับผมส่งไปเมื่อประมาณ ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมวันนี้ผมพูดยาวนิดนึงนะเดี๋ยวผมจะอธิบายภาพใหญ่ให้ฟังนิดนึงว่า ในระยะยาวทำไมเรามองว่ามันยังลงอยู่ นะครับ ผมจะดูบน MT5 นะครับเดี๋ยวดูตัวเงินบาทนิดนึงนะครับเงินบาทก็ มาถึงแนวสำคัญแล้วนะครับก็ อาจจะมีย่อได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราประเมินกันอีกทีตอน พักบ่าย นะครับแต่ว่าก็ยังขึ้นตามแผนอยู่นะทีนี้เรามาดู XAU ตอนนี้ฮะ XAU นะครับมัน คือถ้าเราดูในภาพใหญ่นะ อันนี้เราดู time frame weekly นะครับ ถ้าเราพิจารณารอบที่ใกล้สุดก็คือตรงนี้นะครับ จุดสูงสุดของรอบคือ 2,000 กับ 80 นะครับอันนี้เป็น new high นะ 2,080 นะครับอันนี้เป็น high สูงสุดในรอบ เป็น100 ปีของทองคำนะครับ เราพูด100 ปี นะครับแต่ว่า อันนี้เป็น all time high เป็น high ที่สูงที่สุดนะในประวัติศาสตร์ของเขาแล้วนะ all time high นะ ในประวัติศาสตร์ของเขาของทองคำที่เราเทรดกันมาเนี่ย ราคาที่สูงสุดแล้วนะครับ 2,080 นะครับแต่ทีนี้ลองมองถอยมาหน่อยฮะถอยมาหน่อยนะถอยมา เนี่ยก่อนหน้านี้มันขึ้นมาจากตรงนี้ฮะ ฉะนั้นเราดูรอบง่ายๆนะ เราเรียกว่ารอบหรือวัฏจักรของราคาเนี่ย นะครับเราจะพูดถ้าบางคนอาจจะยินคำภาษาอังกฤษเรียกว่า cycle นะฮะ หนึ่ง cycle ก็ ถ้าแปลเป็นไทยเราเรียกเป็นรอบๆนะผมเรียกเป็นรอบ นะครับ cycle เนี่ยนะครับมันจะมีประกอบด้วย cycle หลัก cycle รอง นะครับ cycle หลักเนี่ยถ้ามันยังเป็นขาขึ้นอยู่มันน่าจะขึ้นแบบนี้ แล้วมันจะขึ้นต่อแบบนี้ อันนี้ cycle หลักนะ ทีนี้ใน cycle รองเราเห็นว่าที่เราขึ้นไปตรงนี้เนี่ยมันเป็นหนึ่งชุดก็คือเหมือนเขาจะขึ้นแบบนี้มา 1 2 3 4 5นะครับ เขียนแบบนี้ไปนะ ถ้าบน MT5 แล้วเราจะมี wave สำเร็จตรงนี้นะครับ ทำ high แรกนะครับ1ย่อ2นะ3 4 5นะครับ อันนี้คือจบไป1ชุด นะครับ พอจบ1ชุดมันเริ่มพักนะ ทีนี้เราจะดูว่า ยืนยันว่าจะพักเนี่ยเราจะตีตัว trend line นะ เชื่อม low 2กับ4ไว้ตีนี้นะ ครับ เห็นว่ามันลงมาแล้วมันเด้งเด้งไปไม่ผ่านแล้วมันขายมาเนี่ย อันนี้คือแนวโน้มจะพัก ทีนี้การพักเนี่ยมันพักแบบไหน นะครับ ถ้าเราเขียนเป็นไทม์ไลน์นะครับไทม์ไลน์ก็คือพิจารณาจากจุดต่ำสุดนะครับ คือตรงนี้ แล้วตอนนี้เราเทรดมาทางนี้ใช่ไหมครับ เราขีดยาวๆแบบนี้เลยนะ อันนี้เป็น time นะครับ เป็นช่วงเวลา นะครับ ฝั่งตรงนี้เป็น price นะครับ ฝั่งนี้เป็นราคานะ ครับ price เนี่ยมันจะเป็นตั้งแต่ใช่ไหมครับ เป็น ตั้งแต่ประมาณ 1,575 ขึ้นมาเรื่อยๆ 2,000 ขึ้นไปเรื่อยใช่ไหมครับ แต่เวลาเนี่ย ก็เป็นวันเป็นวันเป็นวัน แล้วแต่ time frame ถ้าเราดู weekly หรือมันก็ทีละ week ทีละ week ทีละ week ใช่ไหม นะครับ แต่ว่าถ้าโดยพฤติกรรมของราคาเนี่ย เราจะแบ่งเป็นโซนๆแบบนี้ฮะ ที่ขึ้นก่อนหน้าขึ้น 1 ย่อ 2 ขึ้น 3 ย่อ 4 ขึ้น 5 นะครับ ขึ้นมาแล้วก็ย่อไม่ทำ low ใหม่ แล้วก็ new high ขึ้นมาแล้วก็ new high นะครับ อันนี้ ถ้าในเชิงเทคนิคนะครับ เราจะพูดกันว่าเขาขึ้นเป็นเทรนนะ เขาขึ้นเป็นเทรนนะเป็นเทรนคือขึ้นมากกว่าลงนะครับ แล้วก็ยก high ยก low ขึ้นเรื่อยๆนะครับ พอขึ้นเป็นเทรนเสร็จนะครับ อันเนี้ยถ้าในทาง wave นะครับ มันเป็นรหัส5 นะครับ มันเป็นรหัส5ก็คือ มันหมายถึงเทรนนะครับ คือถ้าเราใครเทรดด้วย wave เนี่ย เราพูดว่ารหัส5เนี่ยมันจะเป็นเทรน นะครับ มันจะมีอีกประเภทคือรหัส3นะ รหัส3เนี่ย ถ้าเราบอกว่ารหัส3เนี่ย มันเป็นชุดที่เรียกว่า correction นะ correction นะครับ correction นะครับ correction คือการพักนะครับ ถ้าเป็นในขาขึ้นนะ up trend เนี่ยนะครับ ขึ้น 1 2 3 4 5 นะครับ เวลาพักมันจะพัก A B C นะครับ อันนี้ขาขึ้นนะ 1 2 3 4 5 นะครับ แล้วก็จะพักเป็น A B C นะครับ1 2 3 4 5 นะครับ ถ้ารวบเป็นคลื่นใหญ่อาจจะเป็นคลื่น1 A B C นะครับ ถ้ารวบเป็นคลื่นใหญ่ก็จะเป็น คลื่น2นะครับ ถ้ามันจบ 2 เสร็จไม่ทำ low ใหม่มันจะ new high 1 2 3 4 5 มันจะขึ้น3ใหญ่นะ อันนี้ขาขึ้น up trend นะครับ ถามว่าตอนนี้ ตัว XAU เราเนี่ยนะครับ มันอยู่ตรง stage ไหน ผมคิดว่ามันอยู่ใน correction นะฮะ ทีนี้ไอ้คำว่า correction เนี่ย มันอยู่ในชุดไหน คาดว่าก่อนหน้านี้ที่ย่อมาเป็น A แล้วนะครับ ถ้าตรงนี้มันเป็น B นะครับ แล้วมันหลุด low ลงมาแสดงว่าเรากำลังจะเทรดขา C นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันยังไม่ทำ low ใหม่ เดี๋ยวเราต้องประเมินตรงนี้นะ แต่ว่าตอนนี้ผมมั่นใจว่า แนวโน้มทองคำเนี่ย วันนี้วันที่ 16 ใช่ไหมครับ เดือนสิงหา ปีนี้ผมคิดว่ามันมีโอกาสจะหลุด low มาอีกทีนะ นะครับ มีโอกาสเหมือนกันนะว่าจะหลุด low มา ทีนี้ถ้าหลุด low ก่อนหน้ามาเนี่ย อันนี้ค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะลงมาทางนี้ ทีนี้ ตอนนี้เราเห็นภาพแล้วนะว่า ตอนนี้เราเทรดอยู่แบบนี้นะครับ ขาขึ้น 1 รอบนะ up trend นะครับ up trend นะครับ ประกอบด้วยเทรน1รอบ แล้วก็ correction เป็นย่อ A นะครับ เด้ง B แล้วก็กำลังจะทิ้งขา C นะ ภาพแบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะเขียนอะไรเพิ่มให้ดูอีกนิดหนึ่ง นะครับ เวลาเราจะดูสัดส่วนการย่อนะ คือถ้าใครเทรดแบบถือยาวๆเนี่ยนะครับ หลายคนก็ยัง sell อยู่ถือตรงนี้ลงมาใช่ไหม คือในกรณีที่ว่าเราจะถือนานๆเนี่ยนะครับ เราต้องรู้อยู่นิดนึงว่า มันมีไปได้ขนาดไหนว่าเขาจะย่อถึงไหน นะครับ ถ้าเรายังถือไม้ sell อยู่ นะครับ ถ้าเรายังถือไม้ sell กันอยู่ นะครับ สมมุติว่าเรา sell อยู่ โซนใกล้ๆ high นี้นะครับ คาดว่าคุณจะถือได้ถึงไหนนะครับ มันก็ถ้าดูตามสัดส่วนเนี่ย เดี๋ยวพอเขาหลุด low ก่อนหน้ามานะ มันก็จะลงทดสอบประมาณนี้ 1845 นะ ลึกกว่านั้นมี 1792 นะฮะ ทีนี้ถามว่ามันจะลงได้ลึกขนาดนั้น ได้จริงไหมเนี่ย มันอยู่ที่ตรงนี้ฮะ ที่มันแรงขายตรงนี้มานะคลื่น A สังเกตว่าถ้าดูโมเมนตัมคือแรงขายนะครับ มันขายมากกว่าซื้ออ่ะ ไม่งั้นมันจะไม่ลงนึกออกไหมครับ ถ้าซื้อมากมันเป็นแบบนี้ ฝั่งเนี้ยซื้อมาก ฝั่งนี้เป็นฝั่งซื้อมาก ฝั่งนี้เป็นขายมาก่อนแล้วครับ พอขายเสร็จมาถึงเนี่ยสำคัญเนี่ยเขากลับตัว แล้วมีการเด้งนะครับ สังเกตว่ามันเป็นการเด้ง เพราะว่าไฮมันเตี้ยลงเห็นไหม นะครับ มีโอกาสเป็นคลื่น B นะครับ คือลักษณะมันย่อมาหนึ่งครั้งแล้วมันเด้งกลับไป นะครับ มันเด้งน้อยๆมันมีโอกาสลงต่อ นะครับจำตัวเลขพวกนี้ไว้ก่อนนะ 1845 กับ 1792 แต่ว่าที่เราพูดกันอยู่เนี่ยนะครับ time frame weekly 1 แท่ง มันคือ1 week นะครับ มันค่อยๆเคลื่อนที่มา แต่ว่าถ้าเรามองภาพใหญ่ออกนะครับ เราก็จะรู้ว่าหลักๆ เราก็ควรเทรดหน้าไหน นะครับ หลักๆเนี่ยเราหน้าหลักเนี่ยนะครับ เราควรเทรด sell นะครับ แต่ว่าเราอาจจะสลับ buy สั้นๆ เพื่อป้องกันความเสี่ยงได้บ้าง นึกออกไหมครับ ทีนี้ถามว่าถ้ามันเป็นแบบนี้ มันจะลงเนี่ย มันจะลงได้เท่าไหร่เนี่ยนะครับ เราก็จะพอวัดเป้าหมายคร่าวๆได้ นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง mark low ลอง mark ตำแหน่งที่มันตาม Fibo ไว้ก่อน นะครับ ทีนี้พอเราเห็นว่า เขามีการย่อลงมาเสร็จใช่ไหมครับ เราจะวัดแบบนี้ใช่ไหมรวบขา วัดรวบขานะ เพราะว่าเทรนรอบนี้มันจบไปแล้ว ใช่ไหม1 2 3 4 5เนี่ยมันเป็นปลายเทรนตรงนี้ เราจะวัดรอบขาว่าเขาจะย่อมาเท่าไหร่นะครับ สัดส่วนแรกที่ย่อมาเนี่ยขึ้น A เนี่ยมันย่อมาประมาณ 38.2% ไฟโบนัชชีนะหลังจากนั้นเขาก็ rebound ทีนี้ rebound เนี่ยวัดไง นะครับ เราก็จะวัดแบบ ใช้ Fibo retrace นะ อันนี้นะ ครับ คลิก high ก่อนหน้า แล้วก็คลิก low สังเกตว่า ลักษณะการเด้งขึ้นมาเด้งย่อเด้งเนี่ยมันไปติดแนวสำคัญพอดี 50% นะครับ อันนี้เป็นตัวเลขในสำคัญ นะ จริงๆมันก็คือครึ่งหนึ่งของที่ลงมา ครึ่งหนึ่งที่ลงมา แต่ถ้าลักษณะการเด้งแบบนี้นะครับ มันเด้งไม่ผ่าน Fibo สำคัญนะ 60.8 ซึ่งถ้าเป็นแบบเนี้ยนะครับ ในทาง wave มันเป็น pattern ของ wave ที่เรียกว่าซิกแซกได้ มันมีโอกาสจะ new low นะครับ ลักษณะของการเด้ง rebound ที่มันน้อยกว่า 61.8% ไฟโบนัชชีนะ หลังจากที่เขาลงมา100แล้วเขาก็เด้งกลับเท่าไหร่ครับ เขาเด้งกลับน้อยกว่า 61.8% เนี่ย อันเนี้ยมันเข้าข่ายของทฤษฎี wave เรียกว่า ซิกแซกนะ อันนี้เป็นขึ้น A แล้วมันเด้งน้อย B เดี๋ยว C มันจะ new low นะ คำว่า new low คืออะไรครับ มันต่ำกว่า low ก่อนหน้าที่เขาลงมานะครับ ตอนนี้มันเป็นไปได้อยู่ว่าเพราะมันจ่อจ่อแล้ว นะครับ คือถ้าเราดูแรงขายเนี่ย สัปดาห์ที่ 1 สัปดาห์ที่ 2 สัปดาห์ที่ 3 สัปดาห์ที่ 4 เนี่ย แรงขายมันยังมีอยู่เลยนะครับ มันอาจจะมีเด้งในวันบ้าง แต่ว่าคิดว่ามันจะเด้งเพื่อจะลงใหม่ ฉะนั้นแผนหลักคืออะไรครับ เดี๋ยวหาจังหวะ sell นะ แต่ว่าแผนรองคือเด้งปรับผลนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวพาเราลงมาลึกเลย นะครับ ทีนี้ถามว่า ถ้าในเดือนนี้นะครับ หรือเดือนหน้าเนี่ยยังไม่สามารถยืนเหนือ high สุดท้ายที่เขาทำไว้ 19 1987 ได้เลยนะครับ เขาจะลงไปไหนนะครับเราก็จะเขียน label นะครับ วิธีการ เราระบุตำแหน่งนะ ระบุ นะครับ ระบุตำแหน่งของคลื่นเนี่ยนะครับ เราเรียกว่า ก็ label นะครับ label นะครับ ก็คือระบุว่า เพื่อให้เราเข้าใจว่า ตรงไหนคือตรงไหนนะครับ ก็ผมคิดว่าตรงนี้มันเป็นคลื่น A นะ แล้วก็มันเด้ง B แล้วก็ลง C เนี่ย C ที่ทางเนี้ย คือตอนนี้ถามว่าเราเทรดไหน ผมว่ามันเราเทรดฝั่งเนี้ย ฝั่งที่จะลงมาเนี่ย นะทีนี้ถามว่าไอ้ TP ตรงเนี้ย แนวที่เป็นไปได้เนี่ย เมื่อมันหลุด low ลงมา มันจะลงมาเท่าไหร่นะครับ เราก็จะ forecast แบบนี้ฮะ เราจะวัดเทียบโดยที่กำหนด 3 จุดนะ จุดแรกก็คือ high และก็ low A นะครับ แล้วก็ high B นะครับ คือถ้าดูตามสัดส่วนความน่าจะเป็น นะครับ มันก็มีโอกาสจะหลุด low ลงมานะครับ แล้วก็ต่อชุดลงมาทาง Fibonacci level สำคัญนะครับ 100% นะ แถวประมาณ 1,800 นะครับ แต่ว่าถ้าเราวัดจาก Fibo ชุดใหญ่ที่เราวัดจาก การย่อชุดใหญ่แบบนี้ มันน่าจะอยู่ประมาณ 1,800 กับ 1792 นะครับ เป็นกรอบแคบๆอยู่นะฮะ แบบนี้นะผมวัด Fibo 2ชุด ไว้ดู confirm กัน สัดส่วนความเป็นไปได้อยู่ประมาณนี้นะครับ คือถ้ากรณีหลุด low มา เราอาจจะมาเจอแถวประมาณ 1,800 ถึง 1,792 นะ ทีนี้ถามว่าถ้าผมพูดแบบนี้เนี่ย ถ้าใครติดนะอยู่นะครับ วันนี้เราต้องปรับพอร์ตนะครับนะ จริงๆพูดมาหลายครั้งแล้วแหละ แต่ว่า พูดทุกๆวันเนี่ยนะครับ ดีจะได้ปรับพอร์ตไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง ถ้าพอร์ตเรากลับมาฟ้าเนี่ย margin เหลือเยอะๆเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยหาตำแหน่งเทรดที่ได้เปรียบ นะครับ เข้าใหม่ยังทันนะครับ ทีนี้ถามว่าวันนี้เลยนะครับ เราต้องไปดูในภาพเล็กๆนะ ภาพเล็กๆก็คือภาพของล่าสุดเนี่ย คือตอนนี้ถ้าเราดู week อยู่นะครับ ผมก็แนะนำข้ามไปดู time frame รายชั่วโมงเลยนะครับ นะวิธีการนะครับ ก็เราอาจจะต้อง mark เส้นนอนไว้สักเส้นนะ ก็คือพิจารณา low ก็ได้หรือ high ก็ได้ นะครับ แล้วเราก็เปลี่ยน time frame นะครับ อันนี้เป็นภาพใหญ่ของ XAU นะครับ ทีนี้ถามว่าถ้าดูในภาพรองๆสั้นๆเนี่ยมันน่าจะไปไหน เราก็ควรดูใน time frame สัก1ชั่วโมงนะครับ คลิก1ชั่วโมงนะ ทีนี้พอ1ชั่วโมงเราเห็นอะไรครับ เราก็เห็นว่า เหมือนเขาจะทำ high ทำ low ไว้ที่นี่นะนี่คือ low ของเมื่อคืนนะ แล้วก็ high นะ ตอนทุ่มครึ่งเขาขายลงมาก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็หลังจากนั้นไม่กี่นาที นะครับเขาก็ซื้อกลับมานะครับ แต่ว่ามันขึ้นย่อขึ้นเนี่ยมันเป็น sideway up นะ คือเป็น sideway up เนี่ย มันขึ้นก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ถ้ามันเป็น มุมมองตามที่ผมคิดนะ ขึ้นย่อขึ้นเนี่ย แล้วไอ้ชุดที่ย่อมาเนี่ยยังไม่ทำ low มันอาจจะมีเด้งสั้นๆนะครับ ถ้าเราดู time frame นะครับ1ชั่วโมงนะ1ชั่วโมงอยู่นะครับ แล้วเราดูตรงนี้ไม่ออก นะดูไม่ออกหมายความว่าราคามันซ้อนกันอยู่ตรงนี้ เราดูไม่เห็นว่ามันย่อจากไหนไปไหนนะครับ เราก็ควรเขาเรียกว่าย่อ time frame นะ คือถ้าเราพูดว่าเราดู time frame H1 อยู่ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราดูมันตรงนี้ไม่ออกมันกลืนกัน เราต้องย่อ time frame นะครับ ก็ไปดู นาทีนะครับ ผมก็แนะนำว่าดูสัก15นาทีนะ ถ้า15นาทีดูออกเราก็จะหยุดแค่นั้นนะครับ แต่ถ้ามันดูไม่ออกเราก็ต้องไปดูเล็กกว่านั้นนะครับวิธีการนะดูทีนะ H1 นะครับ15นาทีนะครับ ถ้าจำเป็นต้องดู5นาทีก็จำเป็นนะ แต่บางทีผมก็เคยดู1นาทีนะครับ เพราะว่าเวลาข่าวมันออก2นาทีมันเปลี่ยนเทรนเลยนะ ลงมาก็เด้งกลับเลยถ้างั้นเราลองดู5นาทีก่อนนะ ถ้าดู5นาทีเราดูออกไหม ก็พอดูออกนะ อันนี้5นาทีนะครับ5นาทีเราดูแบบนี้ก่อน อันนี้คือตอนทุ่ม30ขายตั้มลงมาใช่ไหม ขายลงมาเสร็จ นะครับนาทีที่10นาทีที่15เห็นไหมเขาไล่กลับเลย พอไล่กลับมาเนี่ย สังเกตว่ายก high ยก low ยก high นะครับมันเป็นการเด้งนะ การเด้งหมายความว่า เราเห็น เขายก high ยก low แบบนี้เห็นไหม นะครับ ถ้ามันคือการเด้งเนี่ย สัดส่วนของ Fibo level เนี่ยนะครับเวลาเทียบนะ0อันนี้ high 1นะ อันนี้เป็น low ที่เขายกเนี่ยนะครับอันนี้ high ถัดมามันจะขึ้นไปอยู่ประมาณเนี่ย100เห็นไหม คือถ้าใครฟังผมบ่อยๆเนี่ยนะครับผมจะพูดตัวเลขของ Fibo อยู่ที่เลเวล 100% นะครับ แล้วก็ มากกว่า100ใช่ไหม มากกว่า100นะกับ100เนี่ยถ้ามันขึ้นเราเห็นว่าแรงซื้อมันขึ้นมาประมาณ100แล้วมันกลับตัวลงนี่แสดงว่ามันเป็นโอกาสชุดเป็นเด้งมากกว่า นะครับแต่ว่าถ้ามันขึ้นมากกว่า100เดี๋ยวเขียนอะไรเพิ่มดีกว่านะครับ คือ ลักษณะของการขึ้นเนี่ยถ้ามันขึ้นมาขึ้นนะยอดแล้วมันขึ้น นะ 100% มันก็มีโอกาสจะพักลงแบบนี้ นะคล้ายๆแบบนี้นะแต่ว่าต่างออกไปคือถ้ามันขึ้นนะแล้วก็ย่อแล้วก็วิ่งเกิน100เนี่ยมันมีโอกาสจะย่อน้อยๆแล้วก็ขึ้นต่อเนี่ย มันจะต่างกันตรงนี้แต่ว่าสังเกตว่าชุดแรกเนี่ยไอ้3ขาแรกถ้าตรงนี้คือ0เหมือนกันนะ1 2 3เนี่ย1 2 3เนี่ยถ้าเป็นอย่างหลังเนี่ยมันจะขึ้นได้ประมาณ100แล้วจะลงมาถ้าอย่างข้างบนเนี่ยนะครับ อันนี้ขึ้นเกิน100เกิน100แล้วมันก็จะย่อไม่มากมีโอกาสย่อไปซ้อนหัวที่ขึ้นไปแล้วก็ขึ้นใหม่เนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้เลย นะครับทีนี้ถามว่าไอ้อย่างกลางวันเนี่ย ไอ้อย่างกลางวันมันน่าจะไปไหนนะครับผมคิดว่ามันก็อาจจะยังขึ้นได้สั้นๆแต่ว่า มันอาจจะไม่ไกลนะครับฉะนั้นเราก็ติดบายอยู่นะครับถ้าเขาขึ้นไปให้ในส่วนพวกนี้ เราควรจะปรับพอร์ตนะครับผมจะเขียนอะไรให้ดูนิดหนึ่งนะ ตรงนี้กำหนดจุดเริ่มต้นนะจุดต่ำสุด0นะครับขึ้นย่อขึ้นเนี่ยนะครับถ้าเราดูพฤติกรรมมันเป็นเด้ง นะครับแล้วก็ย่อ แล้วก็เด้งใช่ไหม นะครับเมื่อ new high ไปแล้วมันก็พักลงมาทีนี้ไอ้พักลงมาเนี่ยมันโอกาสจะเป็นย่อ นะครับ ถ้ามันขึ้นย่อขึ้นเนี่ยนะครับ แล้วเราเห็นว่าเขาย่อลงมาตรงนี้นะครับสิ่งที่เราควรทำก็คือเราใช้ Fibo retrace เนี่ยนะครับคลิก low คลิก high ตีไปขวามือนะครับเราอยากรู้ว่าไอ้ที่ย่อมันลึกขนาดไหน ปรากฏว่ามันย่อลึกพอสมควรนะครับเกือบมาถึง 81% นะครับแต่ว่าถามว่าย่อขนาดนี้มันจะ new high ได้ไหมก็พอไปได้แต่มันจะไปไม่ไกลนะ ฉะนั้นเมื่อเช้าเนี่ยถ้าใคร buy นะผมบอกให้ buy แถวประมาณ 1900 ใช่ไหม คาดหวังมันจะขึ้นตรงนี้ เราดูรูปวันนี้ดีกว่า คือเมื่อเช้าเนี่ย ผมมองว่ามันจะเด้งทางนี้แหละ ผมมองว่าจะเด้งทางนี้แหละแต่ว่า เราก็ต้องมียืนยันด้วยช่วง แนวโน้มแต่ละช่วงเวลา นะครับถ้าตอนนี้เลย ไอ้ข่าวของ ดอลลาร์นิวซีแลนด์ออกหรือยังนะถ้ายังไม่ออกมันจะออกตอน9โมงใช่ไหม ก็มันต้องประเมินอีกทีไงเนี่ยมันต้องประเมินตอนนี้อีกทีว่า แนวโน้มยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าเราพูดตอนก่อนข่าวออกเนี่ยเราใช้เทคนิคเนี่ย มันก็จะช่วยเราได้เช่นคือ เวลาพฤติกรรมของชุดที่มันกำลังจะปรับขึ้นเนี่ยนะฮะมันก็จะไม่ทำ low ใหม่ นะคือเวลามันจะขึ้นเนี่ย แล้วมันก็จะย่อลงมาไม่ทำใหม่แล้วไม่ทำ low ใหม่เขาเรียกว่า low มันยกแล้วมันก็จะ new high ขึ้นไปนะครับแต่ว่าในเคสนี้นะมันเป็นทิศทางขึ้นที่ไม่ค่อยมีแรงเพราะว่า ถ้าเราสังเกตว่า ราคาที่มันเคลื่อนที่แบบนี้ นะครับมันเป็นเด้งเนี่ยเด้งเป็นขึ้น A เนี่ยแล้วก็ย่อ B เนี่ยขึ้น C แบบนี้อันนี้มันเป็นลักษณะของการ sideway นะครับแล้วก็ มีโอกาสจะเป็น sideway up นะฮะ เพราะลักษณะการซื้อน้อยๆนะครับ ย่อลึกๆแล้วก็เด้งน้อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะขายลงมาอีกทีทางนี้ นะครับซึ่งมันมีโอกาสจะเป็นคลื่น B นะครับแต่ถ้ามันไม่ทำ low ใหม่ มันก็มีโอกาสจะยก high ยก low ขึ้นมาทำ high ใหม่ ทิศทางขึ้น C แบบนี้ นะครับซึ่ง เราจะพอ forecast เป้าหมายคร่าวๆได้นะครับว่า ถ้าแนวโน้มมันเป็นเด้งให้เราปรับพอร์ตเนี่ยนะ ปรับพอร์ตนะครับมีอยู่2อันนะคือปรับพอร์ตกับคนที่ buy สั้น นะครับเราจะหา TP ตรงไหน นะครับทีนี้ เราก็จะต้องซูมดูใกล้ๆแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นลักษณะการมุมมองง่ายๆนะครับเราพิจารณา low ก่อนแล้วก็พิจารณา high นะครับแล้วถ้ามัน low ใหม่อยู่ตรงนี้โดยที่ไม่ทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้าเนี่ยซึ่งเป็น low ศูนย์เนี่ยเราก็จะพอวัดเป้าหมายคร่าวๆได้ประมาณนี้ นะครับผมคาดหวังว่าเขาน่าจะเด้งประมาณสัก 100% นะครับถ้าเด้ง 100%เนี่ยก็จะพอ new high ผ่านหัวของเมื่อคืนได้ นะครับก็จะขึ้นมาได้แถวประมาณ1913นะครับ1913 1915อะไรประมาณนี้นะแล้วก็ภาคค่ำมาดูทีว่าเขาจะกลับตัวลงไหม นะครับแต่ว่าถ้าภาคบ่ายเนี่ยมันวิ่งไม่สุด ไม่ผ่าน high เนี่ยเดี๋ยวประเมินทีเพราะว่า กว่าที่มันจะขึ้นไปอะไรเนี่ยมันต้องสะท้อนข่าวภาคบ่ายด้วยนะ ข่าวมี3ช่วงนะเช้านะครับบ่าย นะครับค่ำนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับตลาดเนี่ย control เราเทรด XAU เทียบกับ USD นะ ข่าวที่ control ตลาดทองคำ สำหรับคู่นี้นะคือ USD นะ สังเกตว่ากลางคืนเนี่ยมันจะเคลื่อนไหวอย่างมีนัยสำคัญ นะคลิปนี้ยาวนะครับก็ถ้าฟังไม่ทันฟังสองรอบนะคือเดี๋ยวผมจะสอดแทรกทุกวันนะให้ดูเป็นกรณีศึกษานะครับบางทีมันต้องอธิบายกันบ่อยๆนะครับเป็นกรณีศึกษาจะได้เข้าใจภาพนะ ทีนี้ในแผนการเทรดเนี่ยผมก็ต้องวิเคราะห์แบบนี้แหละซึ่งมันก็ดูซับซ้อน นะครับก็คือจริงๆมันถามว่ายากไหม มันก็ไม่ได้ยากแต่ว่าถ้าเราเทรดทุก เขาเรียกว่าเราไปเทรดทุกช่วงเวลาเนี่ยอันนี้ยากแต่ถ้าเราเทรดตามแนวโน้มเราเทรดไม่ยากเช่น ถ้ามันเรารู้ว่ามันจะขึ้นแล้วจะย่อเนี่ยเราก็หาจังหวะ buy ตอนย่อนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราเทรดระหว่างทางมาตลอดเลยอย่างเงี้ยเราเทรดยาก นะครับไอเดียของ XAU ภาคกลางวันประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ